ครูอาจารย์เนี่ยคือประตูบานสำคัญอันดับต้นๆเลยนะคะที่สามารถเปิดโลกการทำงานให้กับลูกศิษย์หรือนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะเราต้องยึดตัวตนและศักยภาพที่แท้จริงของวัยรุ่นเป็นตัวตั้งค่ะไม่ใช่การยึดเอาความฝันหรือความคาดหวังของเรานะคะพื้นที่ปลอดภัยของเขาเนี่ยคือเรานะคะการสร้างความไว้วางใจเนี่ยมันคือรากฐานของความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะที่มันจะคงอยู่ไปเสมอในวันที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยรากฐานเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะคะ ในสามบทที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ใช้เวลาที่จะสำรวจโลกของเราในฐานะผู้ดูแลกันไปแล้วนะคะ สำหรับบทนี้เนี่ยเราจะนำความรู้จากทฤษฎีระบบมาทำความเข้าใจตัวของเรามาเรียนรู้วิธีการสนับสนุนวัยรุ่นในสภาวะที่พบบ่อยที่สุดค่ะนั่นก็คือวัยรุ่นในสภาวะปกติค่ะ หลายท่านอาจจะฟังแล้วก็แปลกๆขำๆว่าเอ๊ะทำไมวัยรุ่นในสภาวะปกติที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยทำไมเรายังจะต้องเรียนรู้วิธีรับมือกับเขาอีกนะคะ ดิฉันพบว่ามีพ่อแม่จำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่รู้สึกว่าลูกที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงต่อต้านหรือว่าหลบเลี่ยงตัวเองไม่ยอมเล่าเรื่องต่างๆให้ตัวเองฟังเหมือนเดิมนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นภาวะปกติของวัยรุ่นทั้งสิ้นเลยค่ะแต่สำหรับพ่อแม่บางท่านนะคะอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ของลูกเนี่ยกำลังสะท้อนว่าลูกมีปัญหา ตัวดิฉันเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่มีกลุ่มคุณแม่นะคะเขาเข้ามาหาดิฉันซึ่งอยู่ที่ศูนย์เนี่ยเขามาพร้อมๆกัน สี่ห้า ท่านแล้วก็พากันมาขอคุยกับนักจิตวิทยาว่าลูกสาวของคุณแม่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ยดิฉันขอเรียกเธอด้วยนามสมมุติก็แล้วกันนะคะสมมุติว่าเธอชื่อว่าคุณแม่สุภานะคะ เรื่องที่คุณสุภาเล่าเนี่ยเขาก็เลยเล่าว่าน้องเมย์นะคะลูกสาวคนเดียวของเธอเนี่ยซึ่งในสายตาของตัวคุณแม่สุภาแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมองว่าน้องเมย์เป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเมย์เนี่ยสนิทกันมากเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสาวกันเลยทีเดียวนะคะไปช้อปปิ้งดูซีรีส์หรือทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันในสมัยตอนเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเนี่ยเวลาน้องเมย์เจอเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมาเล่าให้คุณแม่ฟังเสมอนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณสุภานะคะเพราะว่าตัวคุณสุภาเองเนี่ยเมื่อเธอมีลูกเธอก็ยอมที่จะลาออกจากบริษัทในขณะที่อาชีพการงานของเธอกำลังรุ่งเรืองเนี่ยออกมาเป็นคุณแม่ full time นะคะแล้วเมื่อน้องเมย์เข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็จะหาที่รอเพื่อฆ่าเวลาในบริเวณใกล้ๆโรงเรียนนั่นแหละเรียนเสร็จเนี่ยจากโรงเรียนเนี่ยคุณสุภาก็จะพาลูกเนี่ยไปเรียนพิเศษต่อชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคือคุณแม่กับคุณลูกก็จะตัวติดกันไปตลอดนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งการเปลี่ยนแปลงก็มาถึงค่ะ เมื่อน้องเมย์เนี่ยเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มมีแฟน เริ่มมีกลุ่มเพื่อนสนิทของน้องเมย์เองนะคะที่มหาวิทยาลัย ตัวน้องเมย์ก็ยังคงเป็นเด็กดีเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือเมื่อเลิกเรียนเนี่ยน้องเมย์ก็ไม่ต้องการที่จะให้คุณแม่มารอรับใต้ถุนคณะเพื่อกลับบ้านเหมือนเคยนะคะ อย่างวันเสาร์อาทิตย์ที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ไปเที่ยวกับคุณแม่เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวันที่น้องเมย์เนี่ยอยากจะไปเที่ยวกับแฟนนะคะ บทสนทนายามดึกก็เปลี่ยนเป็นการวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนวิดีโอคอลคุยกับแฟนเนาะเมย์อยากจะปรึกษาปัญหาชีวิตเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเป็นคุณแม่ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นแฟนหรือว่าเพื่อนสนิทของเธอ ภาพเหล่านี้เราเข้าใจว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงตามปกติที่มันไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ เมื่อเขาเติบโต ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็จำเป็นจะต้องมาถึงเขาจะมีโลกที่กว้างขึ้น มี สังคมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่นี่คือจุดที่สร้างความท้าทายมากๆ ให้กับคุณแม่ของอย่างคุณสุภานะคะ เพราะว่าในใจลึกๆคุณสุภารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหมดความสำคัญ หมดคุณค่า บทบาทของเพื่อนสนิทที่สุดของลูกที่เคยเป็นของเธอ มันกำลังค่อยๆหายไปนะคะ และความรู้สึกสูญเสียเนี่ยก็ทำให้คุณสุภาเนี่ยเผลอที่จะแสดงพฤติกรรมบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ เช่นการพูดกับลูกว่าเดี๋ยวนี้แม่ไม่มีความสำคัญแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้สำหรับน้องเมย์แม่ไม่มีความหมายแล้วใช่ไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ หรือว่าพฤติกรรมการตามติดการตามจิก เช่นพยายามจะโทรหาบ่อยขึ้น พยายามจะให้ลูกรายงานว่าตอนนี้ลูกอยู่ไหนแล้ว ก็คือเป็นภาพของการที่อยากจะควบคุมมากขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นพฤติกรรมจากคุณสุภาที่ทำให้น้องเมย์รู้สึกอึดอัดนะคะ จุดเปลี่ยนของคุณสุภาคือวันที่เธอตระหนักว่าความรู้สึกเหงา ความรู้สึกน้อยใจเนี้ยไม่ใช่ความผิดของลูกสาวเลย แต่ว่ามันคือความท้าทายของตัวเธอเองนะคะ เป็นความท้าทายในการยอมรับว่าบทบาทของเธอกำลังเปลี่ยนแปลง ลูกของเธอกำลังเติบโต แล้วก็อาจจะต้องการพื้นที่ของลูกมากขึ้น เธอเข้าใจในที่สุดนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการจะรับมือกับวัยรุ่นปกติเนี่ยไม่ใช่การเข้าไปแก้ไขที่ตัวของน้องเมย์ แต่เป็นการยอมรับบทบาทใหม่ของเรา และเปลี่ยนจากการเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเขามาเป็นผู้สนับสนุนที่คอยมองดูความสำเร็จของเขาอยู่ข้างๆ ปล่อยให้น้องเมย์ได้ทดลองใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือกดูบ้าง อาจจะคอยปลอบใจในวันที่น้องเมย์เจออุปสรรคหรือว่าเจอกับความผิดหวังนะคะ เพื่อให้วันหนึ่งเนี่ยน้องเมย์จะได้เติบโตในเส้นทางที่เขาเลือกเอง และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันอยากจะขอชวนปรับมุมมองเกี่ยวกับคำว่าปกติในที่นี้สักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสุขภาวะของคนเราเนี่ยมันไม่ได้แบ่งออกเป็นสองขั้วคำว่าปกติกับผิดปกติอย่างชัดเจนนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับเส้นของสเปกตรัมที่มีความต่อเนื่องกันค่ะ มันเป็นเหมือนแถบสีที่มีฝั่งของ วันปลอดโปร่งก็คือเส้นเขียวกับวันแดงๆก็คือวันที่เรามี crisis แล้วในทุกๆวันเนี่ยสุขภาวะของเราเนี่ยมันก็กวัดแกว่งบางวันเราเจอเหตุการณ์นี้เราก็ไปที่แดงนะหัวร้อนขึ้นมานะคะพอเราแก้ไขปัญหาได้เนี่ยมันก็จะกลับไปอยู่ในโซนสีเหลืองโซนสีเขียวเนี่ยอันนี้คือเส้นสเปกตรัมที่เป็นสภาวะปกติที่มันสลับกันไปมานะคะ การดูแลวัยรุ่นที่มีสุขภาวะปกติไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความเสี่ยงที่จะเจอกับปัญหานะคะเพียงแต่หมายความว่าณขณะเวลานั้นเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะเอนเอียงไปทางฝั่งสีเขียวมากกว่าเมื่อเขาอยู่ในฝั่งสีเขียวแบบนี้บทบาทของเราในฐานะผู้ดูแลเนี่ยจึงไม่ใช่การเข้าไปเฝ้าระวังปัญหานะคะแต่เป็นการเข้าไปปรับเข้าไปเปลี่ยนบทบาทของเราให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเขาเพื่อที่จะทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการส่งเสริมให้เขาได้ดึงเอาศักยภาพของตัวเองที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็ดีอยู่แล้วเนี่ยออกมาใช้ให้เต็มที่มากขึ้นนะคะแต่ว่าคำถามสำคัญของบทเรียนนี้ค่ะก็คือในวันที่วัยรุ่นกำลังเติบโตแล้วก็แข็งแรงดีในแบบของเขาเนี่ยเราในฐานะผู้ดูแลเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของเราทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมได้อย่างไรนะคะเพื่อที่จะได้สร้างสภาวะที่เกื้อหนุนให้เขาได้พบกับการพัฒนาศักยภาพในแบบของตัวเองได้นะคะ จากคำถามที่เราตั้งไว้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของเราอย่างไรเพื่อที่จะสร้างสภาวะที่เกื้อหนุนให้กับวัยรุ่นในความดูแลของเราได้ค้นพบและพัฒนาศักยภาพสูงสุดของตนเอง ทำอย่างไรให้ผู้ดูแลอย่างเราไม่นำภาวะที่ไม่ปกติของตนเองไปทำร้ายสภาวะที่ปกติของวัยรุ่นเราจะพบคำตอบนี้ได้ด้วยการเริ่มต้นจากการวิเคราะห์สองส่วนสำคัญค่ะด้านที่หนึ่งการปรับปฏิสัมพันธ์โดยตรงระหว่างตัวเรากับวัยรุ่นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยของขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องยึดตัวตนและศักยภาพที่แท้จริงของวัยรุ่นเป็นตัวตั้งค่ะไม่ใช่การยึดเอาความฝันหรือความคาดหวังของเรานะคะนี่คือการเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญของเราซึ่งมีสามประเด็นหลักที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ขั้นแรกเลยค่ะคือการปรับบทบาทจากผู้จัดการสู่ผู้ให้การปรึกษาในฐานะผู้ดูแลเราอาจจะเคยชินกับการเป็นคนให้เป็นคนทำให้เป็นคนจัดการให้เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยคือผลลัพธ์ที่ราบรื่นและถูกต้องในสายตาของเราแต่ว่าบทบาทใหม่ของเราสำหรับวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยค่ะก็คือการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาที่ไม่ใช่คนแก้ปัญหาให้นะคะแต่จะเป็นคนที่คอยชวนคิดให้ข้อมูลเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงคือการให้เขาคิดเป็นและรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองได้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองตัวอย่างในเรื่องนี้อาจหมายถึงการเปลี่ยนจากการบอกลูกว่าลูกควรรู้จักประหยัดบ้างนะมาเป็นคำถามชวนคิดว่าลูกวางแผนการเงินสำหรับตัวเองยังไงบ้างเงินที่ลูกขอเพื่อที่จะนำไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ที่ลูกอยากได้เนี้ย พ่อแม่อาจจะหาให้ได้บางส่วนนะแล้วลูกล่ะมีแผนยังไงสำหรับเงินอีกส่วนที่ลูกจะหามาเพิ่มเติมด้วยตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนจากการจัดการเรื่องส่วนตัวของเขามาเป็นการชวนแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ เช่น การบอกเขาว่าแม่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกนะ เวลาที่ลูกกลับดึก เราลองมาหาทางออกร่วมกันดีไหม ที่ลูกยังได้ใช้เวลากับเพื่อน แต่ตัวแม่ก็จะได้สบายใจด้วยว่าลูกเนี่ยปลอดภัย หรือสำหรับคนที่เป็นครูอาจารย์นะคะ ตัวอย่างในบริบทของสถาบันการศึกษาสำหรับบทบาทนี้ คือการเปลี่ยนจากการกำหนดทุกขั้นตอนในโปรเจกต์มาเป็นการให้เป้าหมายที่ชัดเจน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการไปให้ถึงเป้าหมายนั้นค่ะ ในขั้นที่สองค่ะ คือการเปลี่ยนวิธีการสื่อสารจากการสอนสู่การสนทนา สำหรับการสอนนะคะ เรามักจะมีธงในใจอยู่แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ผิด และเราก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเชื่อให้กับเขา แต่ว่าสำหรับวัยรุ่นที่กำลังมีโลกเป็นของตัวเองนะคะ การสนทนาที่มันช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็น ความสนใจ ชวนกันดูที่มาที่ไป ชวนกันดูเหตุปัจจัยและผลลัพธ์เนี่ย จะเป็นสิ่งที่มีพลังมากกว่าค่ะ การสนทนาคือการเปิดพื้นที่เพื่อจะแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ โดยการที่เราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่รู้ดีที่สุดในเรื่องนั้นๆ เราไม่ได้เป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดในโลกของเขาเสมอไป สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง เรื่องนี้อาจจะเห็นได้ชัดในประเด็นที่เป็นเรื่องของค่านิยมส่วนตัวค่ะ เช่น เมื่อลูกแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือสังคมที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ย แทนที่เราจะรีบสอนเขาว่าเด็กอย่างลูกอ่ะไม่เข้าใจหรอก เราอาจจะเริ่มต้นการสนทนาด้วยการบอกกับเขาว่า เอ้ย ความเห็นของลูกน่าสนใจมากเลยนะ อะไรทำให้ลูกคิดแบบนั้นล่ะ หากคุณเป็นครูอาจารย์และผู้ดูแล ตัวอย่างคือเวลาที่เราจะให้ feedback งานแก่ผู้เรียนเนี่ย แทนที่เราจะ comment ว่าตรงนี้ผิด เราควรจะเริ่มต้นด้วยการชมส่วนที่ดีของเขาก่อนนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นการเริ่มต้นสนทนาว่าอาจารย์เห็นว่าแนวคิดนี้น่าสนใจมากเลยนะ คุณช่วยเล่ากระบวนการคิดให้ครูฟังหน่อยได้ไหม และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรจะระลึกอยู่เสมอเลยเนี่ยก็คือว่าเวลาเราจะให้ feedback ลูกศิษย์ของเราหรือว่าผู้เรียนของเราเนี่ย เราควรจะให้ feedback ที่ตัวงานหรือว่าตัวพฤติกรรม ไม่ใช่เป็นการตำหนิที่ตัวตนของเขาค่ะ ส่วนลำดับถัดไปนะคะ ก็คือการเปลี่ยนเป้าหมายจากการควบคุมสู่การสร้างความไว้วางใจค่ะ นี่คือการเปลี่ยนเป้าหมายในใจของเราเองค่ะ ว่าเป้าหมายสูงสุดของการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่การที่จะทำให้วัยรุ่นเนี่ยต้องมาทำตามความต้องการของเราเสมอไป แต่มันคือการสร้างบรรยากาศที่ทำให้เขาอยากจะเล่าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึกอยู่ให้เราได้ฟังนะคะ แม้ในวันที่เขาทำผิดพลาดเนี่ย เพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ปลอดภัยของเขาเนี่ยคือเรานะคะ การสร้างความไว้วางใจเนี่ยมันคือรากฐานของความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ ที่มันจะคงอยู่ไปเสมอ หากตัวคุณเนี่ยคือพ่อแม่ผู้ปกครอง การกระทำที่สื่อถึงการควบคุมอาจจะหมายถึงการคอยเช็คตารางชีวิตของเขาตลอดเวลา หรือการขอ password โซเชียลมีเดียของลูกนะคะ ดิฉันเคยเจอนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวท่านเนี่ยกำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะคะ การกระทำเหล่านี้เนี่ยเป็นการละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของเขาอย่างยิ่งเลยค่ะ และอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขานะคะ ส่วนการให้พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยคือการเคารพในพื้นที่ส่วนตัว การกระทำที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าคำพูดที่จะทำให้เขารับรู้นะคะ ก็คือไม่ว่าลูกจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร พ่อแม่ก็พร้อมจะอยู่ตรงนี้ พ่อกับแม่ยินดีจะให้อิสระลูกในการเรียนรู้ทดลองสำหรับคนที่เป็นครูอาจารย์นะคะ ตัวอย่างในห้องเรียนเรื่องการควบคุมเนี่ยอาจจะหมายถึงการให้นักศึกษาเนี่ยต้องรายงานความคืบหน้าถี่ๆทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าเกิดจะปรับมาเป็นการสร้างความไว้วางใจเนี่ยก็คือการกำหนดเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น และให้อิสระกับเขาในการบริหารจัดการเวลาระหว่างทางนะคะ ซึ่งการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็จะมีผลได้ในระยะยาวค่ะ ในด้านที่สองนะคะ เราก็เลยจะต้องกลับมาดูที่การปรับปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเขาค่ะ เมื่อเราได้แนวทางในการปรับเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์โดยตรงของเขาไปแล้วนะคะ ขั้นต่อไปที่จะเป็นประโยชน์ไม่แพ้กันเนี่ยก็คือเราต้องมองออกไปรอบๆตัวเขา แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะสนับสนุนสิ่งแวดล้อมของเขาหรือว่าระบบนิเวศของเขาเนี่ยให้มันแข็งแรงมากขึ้นค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละบทบาทเราจะสามารถเป็นปัจจัยบวกให้กับสิ่งแวดล้อมของเขาในด้านใดได้บ้างนะคะ ตัวอย่างสำหรับผู้ปกครองนะคะ การที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับผู้คนในชีวิตของลูก ให้กับโลกและสังคมของเขาได้นะคะ ตอนนี้สังคมของเขาได้ขยายไปไกลกับคำว่าครอบครัวแล้ว เพื่อนหรือว่าคนรักเนี่ยก็คือคนสำคัญในชีวิตของเขาเช่นกันนะคะ การที่เราเปิดพื้นที่ของเราต้อนรับเขาก็คือการสร้างความไว้วางใจที่สำคัญค่ะ แทนที่จะตั้งแง่กับกลุ่มเพื่อนของลูกหรือกับแฟนของลูกนะคะ ท่านลองเปลี่ยนมาเป็นการชวนพวกเขาไปทานข้าวด้วยกัน เปิดบ้านให้ลูกชวนเพื่อนมาทำงานกลุ่มที่บ้านได้เหล่านี้นะคะ การกระทำเล็กๆเหล่านี้มันจะเป็นการส่งสารให้ลูกได้รับรู้ว่าคนที่ลูกให้ความสำคัญเนี่ยพ่อแม่ก็เห็นความสำคัญนะ พ่อแม่ก็ให้ความสำคัญนะ จากนั้นค่ะ คือการเป็นกันชนลูกจากความคาดหวังภายนอก บ่อยครั้งค่ะ วัยรุ่นต้องเผชิญกับความคาดหวังหรือคำวิจารณ์จากญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนในสังคมเนี่ยเราสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนกับกันชนที่ช่วยลดแรงกระแทกเหล่านั้นได้นะคะ เช่นสมมุติว่ามีญาติมาถามว่า เอ้ย เมื่อไหร่ลูกจะเรียนจบล่ะ หรือว่าทำไมถึงเลือกคณะนี้ล่ะ มันดูไม่มั่นคงเลยนะคะ แทนที่เราจะเข้าไปผสมโรง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ลูกของเรากับญาติผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นการช่วยเขาด้วยการตอบญาติเหล่านั้นแทนลูกเนาะอย่างนุ่มนวลนะคะ ต้องย้ำว่าอย่างนุ่มนวลนะคะ เช่นตอนนี้น้องกำลังค้นหาตัวเองอยู่ค่ะ พวกเราสนับสนุนการตัดสินใจของเขา การทำแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นเหมือนกับการปกป้องพื้นที่ทางใจของลูกค่ะ ข้อที่สามค่ะ คือการเคารพพื้นที่ทางกายภาพของเขานะคะ สำหรับวัยรุ่นตอนปลายที่ยังอยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ย ห้องนอนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นโลกส่วนตัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาเลยนะคะ การเคารพพื้นที่นี้ก็คือการเคารพความเป็นส่วนตัวของเขา แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะคะ ที่พ่อแม่เนี่ยจะต้องเคาะประตูห้องนอนของลูกก่อนที่จะขอเข้าห้องนะคะ ผู้ปกครองต้องหลีกเลี่ยงการเข้าไปจัดการข้าวของหรือค้นหรือว่าตรวจสอบพื้นที่ส่วนตัวของลูกโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ การกระทำเล็กๆเนี้ยมันแสดงถึงการยอมรับและให้เกียรติเขาอะค่ะว่าเขาเติบโตขึ้นแล้วก็ต้องการอาณาเขตของตัวเองจริงๆ และข้อที่สี่ค่ะ คือการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินไม่ใช่การควบคุมการเงิน อย่างเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสำคัญในวัยนี้นะคะ บทบาทของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ให้หรือผู้ควบคุมเนี่ยมาเป็นการสอนทักษะในการบริหารจัดการการเงินให้เขานะคะ แทนที่เราจะให้เงินเป็นรายวันเนี่ยที่ดูเหมือนกับมันเป็นการมอนิเตอร์มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการให้เงินเป็นก้อนให้เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนแล้วแต่นะคะ แล้วก็ชวนเขาพูดคุยเพื่อที่จะวางแผนการเงิน ฝึกให้เขาได้ออมและจัดการการเงินของตัวเองเนี่ยเพื่อให้เขาเก็บเงินของตัวเองไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้นะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าค่ะ การเป็นผู้ชี้ช่องทางไม่ใช่ผู้ชี้นำด้วยประสบการณ์ชีวิตที่เรามองว่ามีมากกว่านะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยเราสามารถเป็นแหล่งข้อมูลและทรัพยากรที่ดีให้เขาได้ แต่ต้องทำในบทบาทของผู้ชี้แนะนะคะ ไม่ใช่ผู้บงการ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ เช่น เมื่อเราไปเจอข้อมูลของแหล่งฝึกงานที่น่าสนใจ หรือว่ารู้จักใครสักคนในสายงานที่ลูกสนใจเนี่ย แทนที่เราจะบอกว่าลูกต้องไปสมัครอันนี้นะ ลูกต้องไปคุยกับคนนี้นะ ลองเปลี่ยนค่ะ ลองเปลี่ยนมาเป็นการส่งข้อมูลให้เขา แล้วก็พูดว่า อุ๊ย วันนี้พ่อไปเจออันนี้มาน่าสนใจดี พ่อส่งลิงก์นี้ไปให้นะ ลูกลองดูข้อมูลเอานะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะยังได้รักษาเป้าหมายที่เราอยากจะให้สิ่งดีๆกับลูกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังเคารพการตัดสินใจของเขา แล้วก็ต้องตระหนักนะคะว่าในหลายครั้งเนี่ยเราให้ข้อมูลเหล่านี้ไปเราหยิบยื่นให้เขาเนี่ยเขาอาจจะไม่เอาข้อมูลนี้ของเราไปใช้ต่อก็ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ชัดก็ได้ว่าสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยมันคืออะไรนะคะ สำหรับครูอาจารย์นะคะ บทบาทของท่านก็คือผู้ที่เชื่อมโยงโอกาสสู่โลกวิชาชีพค่ะ ครูอาจารย์เนี่ยคือประตูบานสำคัญอันดับต้นๆเลยนะคะที่สามารถเปิดโลกการทำงานให้กับลูกศิษย์หรือนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะการเชื่อมโยงพวกเขาเข้ากับเครือข่ายที่เรามีเนี่ยมันคือการมอบต้นทุนทางสังคมที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการแนะนำให้รู้จักกับรุ่นพี่ในสายงานนั้นๆที่ลูกศิษย์อาจจะกำลังสนใจอยู่แต่ยังไม่ชัดนะคะหรือว่าการส่งต่อข้อมูลเรื่องทุนการศึกษาเรื่องการประกวดแข่งขันอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างของการเชื่อมโยงลูกศิษย์เข้ากับโลกการทำงานได้นะคะ บทบาทต่อมาของครูอาจารย์เลยเนี่ยก็คือท่านคือสถาปนิกผู้ออกแบบภูมิทัศน์ในการเรียนรู้ของเขาค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะคะถ้าเราสามารถออกแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนนักศึกษาหรือผู้เรียนของเราเนี่ยให้มันเป็นไปในเชิงบวกให้มันเป็นไปในลักษณะของการเกื้อกูลกันและกันมันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเติบโตของเขานะคะเช่นการออกแบบโปรเจกต์กลุ่มที่ช่วยส่งเสริมการร่วมมือกันไม่ได้เน้นการแข่งขันแต่เพียงอย่างเดียวหรือว่าการสร้างวัฒนธรรมในคลาสที่ทำให้ลูกศิษย์สามารถกล้าที่จะถามในคำถามที่เขาอาจจะกังวลว่าอุ๊ยถ้าถามคำถามนี้ไปจะดูโง่ในสายตาของคนอื่นหรือเปล่านะคะด้วยการที่ครูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยกตัวอย่างคำถามนั้นขึ้นมาเองเลยก็ได้คำถามที่เราคิดว่าลูกศิษย์อาจจะไม่กล้าถามนะคะการเป็นผู้นำทางในระบบที่ซับซ้อนของมหาวิทยาลัยค่ะโดยปกติเนี่ยผู้เรียนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาอาจจะหากลุ่มไม่เจอหาแหล่งสนับสนุนด้านต่างๆไม่เจอส่วนนี้เนี่ยค่ะคือส่วนที่ครูอาจารย์เนี่ยสามารถเป็นเหมือนกับไกด์ที่ช่วยชี้ทางให้เขาได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราสังเกตว่านักศึกษาคนเนี่ยรู้สึกสับสนในสาขาที่ตัวเองเลือกมากๆเลยนะคะท่านที่เป็นครูหรืออาจารย์เนี่ยก็จะสามารถช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็แนะนำแหล่งให้เขาได้ไปทดลองว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องอยู่ในอาชีพนั้นจริงๆเนี่ยเมื่อเรียนจบออกไปแล้วเนี่ยงานที่ได้ทำประสบการณ์ที่เขาจะต้องพบเจอเนี่ยมันตรงกับความถนัดมันตรงกับความสนใจของเขาจริงๆหรือเปล่านะคะและส่วนต่อมานะคะบทบาทของครูอาจารย์อีกบทบาทหนึ่งเนี่ยก็คือการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างห้องเรียนกับโลกจริงในการทำงานค่ะให้การเรียนรู้เนี่ยมันมีความหมายมากขึ้นนะคะก็คือการเชื่อมโยงสิ่งที่สอนในห้องเรียนเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริงที่เขาจะต้องออกไปเจอนะคะเช่นการเชิญวิทยากรตัวจริงจากสายอาชีพนั้นๆมาบรรยายการออกแบบกรณีศึกษาในปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในสาขาที่เขาจะต้องพบเจอในปัจจุบันนะคะหรือว่าการมอบหมายงานที่ผลลัพธ์นั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยมันมีความหมายมันมีคุณค่าหรือว่ามันจะไป apply เข้าสู่โลกของอาชีพและการงานได้อย่างไรนะคะ บทบาทต่อมาค่ะ คือการสร้างวัฒนธรรมการให้ feedback เชิงสร้างสรรค์นะคะหรือว่าเราอาจจะเรียกกันว่า constructive feedback เนี่ยนะคะ การให้ feedback เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญ เราสามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาไม่กลัวการได้รับ feedback แต่ว่าเห็นคุณค่าของการได้รับ feedback นะคะ ท่านลองสอนวิธีการรับ feedback อย่างสร้างสรรค์และในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ต้องเป็นผู้ที่ให้ feedback ที่เน้นการพัฒนา ไม่ใช่การตำหนิที่ตัวตนนะคะ เช่นแทนที่จะบอกแค่ว่าอุ๊ยงานของคุณมันไม่ได้เรื่องเลย งานของคุณมันยังดีไม่พอเนี่ย ก็อาจจะพูดว่างานชิ้นเนี้ยมันมีส่วนไหนบ้างที่ดี งานชิ้นนี้มีส่วนไหนบ้างที่คุณควรจะเก็บรักษาไว้ แล้วมันมีอีกส่วนไหนนะคะ ที่คุณสามารถที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นได้ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักการของการเป็นที่ปรึกษาและผู้สนับสนุนเบื้องหลังกันไปแล้วนะคะ เราลองนำหลักการนี้มาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของทุกท่านกันดูค่ะ ดิฉันอยากให้คุณลองนึกถึงหัวข้อสนทนาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆระหว่างคุณกับวัยรุ่นในความดูแลของคุณกันดูค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตในการทำงาน การใช้เงิน ความสัมพันธ์กับเพื่อน ความสัมพันธ์กับแฟน หรือว่าเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ก็ได้ค่ะ ขอแค่สักหนึ่งเรื่องนะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันมักจะเป็นประเด็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าได้หัวข้อในใจแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะลองชวนตั้งคำถามสองคำถามค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยโดยอัตโนมัติแล้วเรามักจะตอบสนองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง เรามักจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำ การตักเตือน หรือการแสดงความไม่พอใจในพฤติกรรมที่เรารู้สึกกับเขาหรือเปล่า คำถามที่สองค่ะ คราวนี้หากว่าเราเนี่ยต้องการจะสวมบทบาทเป็นที่ปรึกษาหรือว่าผู้สนับสนุนเบื้องหลังที่เราได้คุยกันเอาไว้เมื่อช่วงต้นนะคะ เราอาจจะเริ่มต้นบทสนทนาหรือว่าตอบสนองในเรื่องนี้ต่างออกไปจากเดิมนะคะ การฝึกคิดแบบนี้เนี่ยเป็นหลักนะคะ คือการสร้างทางเลือกใหม่ในการตอบสนองให้เราที่มีต่อเขาได้ค่ะ การตระหนักว่าเรามีทางเลือกนี่เองเนี่ยมันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ค่ะ ลองย้อนกลับไปดูเคสของคุณสุภาอีกครั้งนะคะ แทนที่คุณสุภาเนี่ยจะพูดกับน้องเมย์ด้วยความรู้สึกน้อยใจว่าลูกกำลังมีโลกใบใหม่เนี่ย เธออาจจะนำหลักการที่เรียนรู้เนี่ยมาปรับใช้โดยการเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ โดยตรงที่จะพูดกับลูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม่เห็นว่าช่วงนี้เมย์ดูมีความสุขและมีเพื่อนใหม่ๆ มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้ลองเต็มไปหมดเลย ลูกลองเล่าให้แม่ฟังได้ไหมแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ทางอ้อมของคุณสุภากับน้องเมย์ดูนะคะ อาจจะเป็นด้วยการเปิดบ้านต้อนรับแฟนแล้วก็เพื่อนๆของลูกอย่างจริงใจนะคะ การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนี้เองค่ะ ที่จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ช่วยสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นในระยะยาวได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการออกแบบปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ ดิฉันเข้าใจว่ามันอาจจะรู้สึกขัดกับสัญชาตญาณของเราที่คุ้นเคยกับการจัดการแล้วก็ดูแลทุกๆอย่างให้ดีที่สุดนะคะ วัยรุ่นที่กำลังก้าวเข้าสู่โลกกว้าง วิธีการแสดงความรักของเราเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเติบโตแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ทันกับการเติบโตของพวกเขาตามไปด้วยนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในบทนี้จึงเป็นการที่เราเปลี่ยนบทบาทครั้งใหญ่เลยในฐานะของผู้ปกครองนะคะ จากการที่เราคอยกำหนดและควบคุมทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอนในชีวิตของเขาเนี่ยมาเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย แล้วก็เต็มไปด้วยความไว้วางใจ เพื่อที่จะเป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อให้เขาได้หยั่งรากได้เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงได้ในแบบของเขาเองค่ะ และหัวใจสำคัญที่อยากจะฝากเอาไว้สำหรับบทเรียนนี้ก็คือในสภาวะปกติของวัยรุ่นนะคะ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่สุดก็คือการลดบทบาทของเราลงค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปิดพื้นที่ให้เขาได้เติบโตขึ้นนะคะ การดูแลวัยรุ่นในสภาวะปกติเนี่ยก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแรง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยชีวิตมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมคะ จึงอยากจะขอให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเชื่อมั่นค่ะว่าการที่เรายังคงเป็นบ้านที่มั่นคง ก็จะช่วยลดแรงปะทะลดพายุที่มาพัดใส่เขาโดยที่เราไม่อาจจะควบคุมได้นะคะ ในบทต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการรับมือในวันที่สเปกตรัมของลูกเราเนี่ย มันอาจจะส่อไปในทางเส้นสีเหลือง สีส้ม หรือเอ็นเอียงเข้าไปในสีแดงที่เริ่มจะไครซิสแล้วนะคะ ตัวเราในฐานะผู้ดูแลจะช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้าง เมื่อเขาต้องเจอกับปัญหา แล้วพบกันใหม่ในบทที่ห้านะคะ